เพราะหลายคนฝันที่จะมีคอนโดมิเนียมที่สามารถ take view ได้ทั่วกรุงเทพเต็มอิ่มกับ facility หรือส่วนกลางสุดพรีเมียม บนทำเลที่ใกล้และสะดวกที่สุดบนย่านอ่อนนุช ซึ่งคอนโดมิเนียมที่ออมยืนอยู่นี้ รับรองว่าตอบโจทย์ความเป็นที่สุดเท่านั้นที่สำคัญ
อ่อนนุช นับว่าเป็นทำเลศักยภาพในหลายด้าน
ที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งขนส่งมวลชน และยานพาหนะส่วนตัว อีกทั้งโครงการ Knightsbridge Prime Onnut นับว่าเป็นทำเลที่ดีไม่แพ้ใครในย่านอ่อนนุชแน่นอน ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า ระยะเดินเพียง 650 เมตร จากสถานีรถไฟฟ้า BTS อ่อนนุช หรือหากเป็นรถยนต์ส่วนตัว ก็ใกล้ทางด่วนเฉลิมมหานคร ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์จะมุ่งหน้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิก็ง่าย ยิ่งเข้าสู่ใจกลางเมือง ใช้เวลา
เพียง 15 นาทีเท่านั้น
ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ง่ายหายห่วง เพราะโครงการ Knightsbridge Prime Onnut ทำเลที่ตั้งติดกับ BigCExtraOn สตรีทฟู้ดริมทางที่แสนอร่อย ตลาดสดอ่อนนุช ใกล้ People Park Community Mall และโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพปและเซนต์แอนดรูว์ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ด้วยความสูงถึง 150 เมตร จำนวน 47 ชั้น ทำให้โครงการ Knightsbridge Prime Onnut เป็นคอนโดมิเนียม high-rise ระดับหรูที่สูงที่สุดในย่านอ่อนนุช สมบูรณ์แบบในทุกมิติของการออกแบบ ภายใต้คอนเซปต์ 3 ส่วน ส่วนแรก Landscape
คือ Escape to Nature
หลบหนีความวุ่นวายสู่ธรรมชาติโดยการใช้กำแพงและเนินดินด้านหน้าโครงการ ส่วน Architecture คือ Purify the Design ใช้เส้นสายเรียบง่ายเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง และสุดท้าย Interior Design Style Modern Luxury ใช้สีโทนดำทอง ผสมผสานกับแรงบันดาลใจ City Life ในย่านอ่อนนุช เริ่มตั้งแต่ Secret Garden อลังการสวนสวยด้านหน้าโครงการ Grand Lobby สูงโปร่งใหญ่ตระการตา Horizon Edge Pool สระว่ายน้ำพร้อมชมวิว 360 องศาทั่วกรุงเทพแบบไร้ขอบ Sky Panoramic Co-working Space เหนือกว่าด้วยการทำงานและการพักผ่อนพร้อมวิวสวยของกรุงเทพ Sky Iris Social Club คลับมีสไตล์ของคนรุ่นใหม่ Bangkok Skyscraper Deck พักผ่อน take view บนวิวที่สูงที่สุดในย่านอ่อนนุชทำให้โครงการ Knightsbridge Prime Onnut เป็นโครงการคอนโดมิเนียมที่สามารถถ่ายภาพได้สวยทุกมุมมองและทุกอารมณ์ ทั้งวิวแม่น้ำโค้งบางกระเจ้า City View และ Sunset หรือพระอาทิตย์ตกดินแบบ 360 องศาจริง ๆ ค่ะ และท้ายสุดนั้นคือ ความเป็นที่สุดของห้องพักอาศัย โดดเด่นด้วยความสูงจากพื้นถึงเพดาน 3 เมตร ทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบาย ที่สำคัญด้วยความสูงที่สุดในย่านอ่อนนุชทำให้มองวิวจากห้องพักแบบไร้การบดบัง ซึ่งจำนวนรูปแบบห้องพักมีทั้งหมด 4 สไตล์ เริ่มต้นด้วยสตูดิโอขนาด 22 ตารางเมตร One Bedroom ขนาด 26 ตารางเมตร One Bedroom Plus ขนาด 31 ตารางเมตร และ Two Bedroom Two Bath ขนาด 54 ตารางเมตร พร้อมการตกแต่งห้องตัวอย่างที่จัดเต็ม สวยหรู ด้วยการใช้วัสดุพรีเมียมชั้นนำจาก Chic Republic Design by Origin ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งาน ในชีวิตการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง
และทั้งหมดนี้คือความเป็นที่สุดของคอนโดมิเนียมที่หรูหราและมีระดับอย่างโครงการ Knightsbridge Prime Onnut ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ใจกลางเมือง นั่นก็เพราะความเป็นที่สุดเท่านั้นที่สำคัญ